ว้าว เยอะเลยเท่าไหร่ครับเนี่ย
หนูช้อนไหมลูก7979 หนูว่าปื้ดด้วย
59ใช่ไหม
คุณหนูอยากชิมรสอะไรบอกพี่บี้ชิม ชิมปลาทูไหมชิมปลาทูไหม
มันจะคาวไหม
ไม่ข่าว สั่งได้เลยเป็นปลาทู
ไอติมปลาทู
นี่ปลาทูค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ได้เลยให้เขาพี่ทำเป็น sea salt caramel ลูก
เป็นไงเป็นกลิ่นปลาทูไหม
มันไม่กลิ่นปลาทูจนเหม็นคาวอ่ะ แปลก
ได้พี่เอาขิงค่ะสับปะรดดับกลิ่นจนแบบว่าไม่เหลือความเป็นถึงเลย
อ่าแปลกแต่
เออ
มารับหน่อย
ได้ลูก พี่ชิมอีกรสหนึ่งอ่ะเป็น signature มาทางนี้ลูกมา มะม่วงน้ำปลาหวานทิ้งเลยลูก
อันนี้ใช่ไหมคะ เนื้อเขียวๆมันคืออะไรคะ
พี่เอามะม่วงไปดองลูกเป็น texture
อ๋อเป็นมะม่วงดองเหรอ
ใช่
อืม
ปืดเลยลูก
อ๋อขอบคุณค่ะ
เดือนหนึ่งจะมีมะม่วง เดือนนี้เราเป็นมะม่วงหาวลูก
อร่อยอ่ะ
ครับ พี่ถึงบอกว่า เวลาเสิร์ฟมันราด แล้วมันก็จะจริงจังหนูก็ต้องใส่ถ้วยอย่างเดียว
งั้นเอาอีกถ้วยได้ไหมไปกินที่ห้องอ่ะ
เอาดิเอาถ้วยหนึ่ง
ได้
เอามะม่วง
เท่าไหร่
ได้หนูกินอันนี้เสร็จก่อนไหมหรือจะปิดฝาได้พี่ปิดฝาให้
ได้เพราะเดี๋ยวหนูเดินไปที่พักอีกประมาณ5 นาทีก็ถึง
ได้เลย
แต่อันเนี้ย
ตรงนี้มันจะหยดเรื่อยๆนะกินหน่อย
มันเปื้อนแก้มหนูแล้วนิดนึงเมื่อกี้หนูเปิดแมส
ไม่ต้อง พี่ไม่กินนะ
ตรงนู้นสวัสดีครับคุณพี่
เลย
เป็น homemade ตัวเล็ก
อร่อยมากเลย
วันนี้มีทั้งไอติมเบียร์ไอติมวิสกี้ไอติม
สวัสดีครับผม
พักที่ไหนครับเนี่ย
ปลาทู
ไอ้2499เลยนะครับ
2499 Heritage
อยู่ตรงไหนครับ
ตรงไปสุดซอยนู่นเลยครับ
ตรงทางนี้เหรอพี่
ใช่เข้าไปในหมู่บ้านอีกนิดนึง
อ๋อ อ๋อ
มีที่พักยังคะ
มีแล้วครับมาบ่อย
อ๋อ
สองรอบแล้ว
อ๋อเหรอครับ
เพิ่งมาที่ที่แล้วครับเลยมาอีกแล้ว
วันนี้ถ้าเป็น season เป็น
โอ
อ๋อเหรอ
้มาถี่เลย
ไอติมมะม่วงน้ำปลาหวานนะลูก
มาดีเลย
ฝากด้วยน้อง Amphawa เงียบเหงา
เมื่อสงกรานต์ก็มาค่ะ แต่มาเดินตอนตั้งแต่ 7 โมง
7 โมงเช้า นี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
กรุงเทพครับผม
กรุงเทพค่ะ อันนี้ของหนูใช่ไหม
ค่ะ
อ่าค่ะหนูจะได้ทาย
ตอนเสิร์ฟ ตอนเสิร์ฟหนูถ่ายวิดีโอเลยอลังการอยู่
ค่ะ
นี่มาไกลป่ะครับเนี่ย
กรุงเทพเหมือนกันครับ
กรุงเทพเหมือนกันอ๋อ
อยู่แถวไหนครับ
อยู่ตรงโชคชัยสี่ครับลาดพร้าว
ใกล้ๆเห็นผมก็อยู่รามอินทรา
อ๋อโอ้ใกล้ๆลาดพร้าวรามอินทรา
เออ
ผมก็ทำงานอยู่เส้นรามอินทราเหมือนกัน ติดอยู่เรียบด่วน
อ๋อเรียบด่วน
อืมจุกๆเลยอ่ะ
ก็มันเป็นลาดพร้าวติดเรียบด่วน
พี่ถึงบอกว่าใส่โคนไม่ได้
ใช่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  ผมอยู่ตรง แถวสอนอบางเขนเลยครับ
โอเคค่ะวาง
อ๋อครับ
พี่เดี๋ยวพี่ปิดฝาให้
ให้หนูที่ตู้ก็ได้ อ๋อโอเคใช่ ช่
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปฝากให้
มันเป็นฝาโดมเหรอ
เป็นฝาปิดเลย
ไม่อร่อยเหรอ
เท่ เท่ดีเนาะ
อร่อยมาก
โอเคเลย
พี่ฝากด้วยพี่มีที่ Jodd Fairs พระรามเก้าด้วยเพิ่งไปเปิดอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
อืม
ไอติมคือรสอะไรพี่มะนาว
มะม่วงแก้วขมิ้น
มะม่วงแก้วขมิ้นโอ้มันจะเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
อ๋อม่วงขมิ้น มันจะเปรี้ยวๆอ่ะ
ใช่เปรี้ยวๆขมิ้น
มันมีหน้าแล้วมันเข้ากัน
ตรงนี้สั่งอะไร
ยังไม่ได้สั่ง
พี่หนูเลือกเลย
อันนี้ไปชิมไหมเอออันนี้ไปชิมก็ได้
อืม
รสอะไรอ่ะ